ก็ ไปซื้อถังมานะครับ สามใบได้มาใบละ สองร้อยนะถังนี้ประมาณร้อยยี่สิบลิตร ร้อยยี่สิบลิตรนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบลิตรถามใบนะครับแล้วก็ใบเล็กนี้ได้มาร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อย แล้วก็สับปะรด ซื้อสับปะรดมา เอ่อ เจ็ดสิบบาทได้มาสิบหัวนะ เจ็ดสิบบาทได้มาสิบหัว จริงๆจะจริงๆจะต้องการแค่ ว่าจะไปขอแค่เปลือกสับปะรดนะครับแต่ว่าไปดูร้านไหนก็ไม่มีเปลือกสับปะรดนะมีแต่เป็นลูกอย่างเงี้ย ก็เลยไปขอซื้อเข้ามาลูกที่มัน ไม่ค่อยจะน่าขายเท่าไหร่นะสิบลูกได้มาเจ็ดสิบบาทอ้าวอ้าวเจ็ดสิบบาท แล้วก็ได้ อี เอ็ม อ่าขอโทษไม่ใช่ มีน้ำส้มควันไม้นะครับมีลำ ลำซื้อมาสามกิโลแล้วก็มี กากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลโมลาด แล้วก็จะไปซื้อปลาหางนกยูงมาปล่อยเพื่อที่จะกำจัดยุงลาย แต่ไปได้ตัวนี้มา ไปเห็นแล้วมันเออลองมันดูซิ นี่ครับ นี่ปลาคาร์ฟน้อยครับ อายุก็น่าจะ น่าจะหนึ่ง ไม่ถึงเดือนนะ ประมาณสักสองสัปดาห์อะไรที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็อาหารนะฮะ มันตื่นเต้นมากเลย สุดท้ายเดี๋ยวนี้ซิว่าจะรู้สึกยังไงที่เราซื้อปลามา เนาะ ทำงานเหรอ ซื้อปลามาฝาก
มาอีกแล้วไปอีกแล้ว
จะใช้นึ่งหรือจะใช้ทอด
อ้า ทำไมป๋าทำอย่างนี้
เหมือนครับดีใจครับ <laughs> ที่ได้ปลาคาร์ฟมาดูแลครับ นี่ครับบ่อที่เราจะเอามาปล่อย เราจะต้องแช่มันไว้ก่อนเพื่อให้มันคุ้นกับ อากาศ อุณหภูมิไม่ใช่อากาศ แช่ไปอย่างเงี้ยเนาะ แช่อย่างเงี้ยเนาะ อ่า แช่ไปมันก็ดิ้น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  ให้น้ำข้างในกับข้างนอกมันปรับให้เท่ากันนะครับเพื่อไม่ให้ปลานอกเนาะ และวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำจุลินทรีย์ ไส้ปลา เศษปลาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้โอ้อืดมา ได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะพอดีไปหาถังมาไม่ทัน กลิ่นมันไม่ได้มีกลิ่นอะไรนักหนาเพราะเราเมื่อวานนี้เราจุลินทรีย์คุมมันไว้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาขยายกันนะครับ อ่า โอเค อ่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหมักปุ๋ยอ่าขอโทษ ตัวต่อเอ่อจุลินทรีย์ เศษปลานะครับที่ได้มาจากตลาด ขอเข้ามานะครับ มองเห็นไหมฮะ ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จุลินทรีย์คุมไว้ไม่งั้นเหม็นเน่ามากกว่านี้ครับแล้วเราก็ไปได้ถัง ถังมาสามใบนะครับ เดี๋ยวต้องมาล้างถังแป๊บนึงไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมา ถังประมาณ หนึ่ง ร้อยยี่สิบลิตรนะ มันเขียนไว้นะ โอเค โอเคเดี๋ยวมาผสม กากน้ำตาลก่อน ผสมน้ำกับกากน้ำตาลก่อน ลงไปเลย น่าคนน่าจะคนเยอะ น่าจะคนยากนะแบ่งใส่นี่เลย แล้วระหว่างนี้จะมาสับสับปะรดนะสับสับปะรดนะ ตัวนี้ก็ได้มาจาก ร้านเขาขายมีออกขายสิบบาท สับเรียบร้อยครับ ชิ้นก็ยังใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะผสมทุกอย่างเข้าหากันนะครับต้องขออภัยกล้องจะมองจะอยู่ไกลหน่อยเพราะว่า มันตั้งกล้องมันมีคนถือกล้องให้นะ อันดับแรกก็วัตถุดิบหลัก เศษปลานะครับ นี่ครับเศษปลานะครับเต็มถังเลยครับ เมื่อคืนนี้ก็ใช้ เอ่อ อี เอ็ม นะคุมกลิ่นไว้นะไม่งั้นเหม็นเยอะเหม็นมากเลยนะ อือหือ เป็นตัวก็มีนะเป็นตัวอยู่เลยเนี่ย ตัวที่สองนะ ตัวที่สองครับบอกไปบอกไปก่อนตัวนี้ ไม่เท่ากัน ตัวที่สามครับ นี่ตัวที่สามครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวให้เท่ากันนะ นี่ นี่ดูสีคุมไว้นี่นะ แบบนี้นะ และอันสุดท้ายก็ นี่เลย สุด สุดครับกินสุดๆนะครับ ร่วงไปอันนี้ของร่วง เอ็นเอ็ม ขอโทษอ่าตามน้ำตาลนะน้ำตาล เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เอ่อ ใส่นี่นะ ใช้ลำก่อน ขอโทษผิด น้ำตาลโมลาก่อน ใส่ไหนก่อนก็ไหนก็ได้น่าจะได้นะ น้ำตาลโมลานี่เป็นอาหารจุลินทรีย์นะ ที่ใส่นี้ครึ่งหนึ่งอาหารไม่ครึ่งก่อนนะ จะเท่ากันนะ เติมให้ตัวนี้ด้วย โอ้ จะได้ไหม เพื่อ ตัวนี้ด้วย เย็นมาเติมให้ เลอะชิบหาย ใส่ ลำ ลำจะช้อนก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่าหนึ่งกิโลถึงหรือเปล่าวะ ดูของอาจารย์ธงชนะมานั่นแหละ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะ แต่ว่าส่วนผสมผมจำไม่ได้แล้วผมใส่ประมาณเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอย่าไปยึดติดกับสัดส่วนนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้นะ อาจารย์บอกจะยึดติดกับสัดส่วน เราทำให้ดูแบบนี้ ตอนแรกคือ คนนะคน จริงๆแกบอกว่าให้ใช้มือบี้นะ เพื่อให้ ไอ้ตัวนี้มันละลายแต่ผมดูแล้วมันละลายแล้วไม่ต้องใช้มือบี้ เสร็จแล้วเราจะใส่ ตัวนี้ รส มันก็จะ ตรงนี้ อ่านี่คือแบบใส่ลำลงไปยังไม่คนนะ อ่าเราถึงคน เป็นแบบว่าใส่สับปะรดลงไปยังไม่คน ตอนนี้ใส่สับปะรด แล้วก็คนลงไปแล้ว นะครับถ้าเราคนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ โอ้ทำงานมือเดียวมือหนึ่งถือกล้องยอดจริง มีปลาหนึ่งตัวนะ เขาให้มาเป็นตัวเลยนะไปขอเขาอะสงสัยตัวที่มันตายมั้ง เขาให้มาตัวหนึ่งเลย สามตัวถึงตัวหนึ่งถังละตัว ก็ประมาณนี้นะสัดส่วนก็ ปริมาณต่อถังนี่ก็ประมาณเนี้ย ถ้า ฟังจากอาจารย์ธงชนะมานะ ประมาณ สูงจาก ก้นถังก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งฝ่ามือหรือประมาณสิบเซนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ อันนี้มีสับปะรดสับปะรดนี้จะช่วยย่อย ได้ดีแล้วก็มีโพแทสเซียมนะที่อาจารย์บอกมา ส่วนทางนี้เนี่ย เราคนเสร็จแล้วเราจะปิดฝาไว้ ไม่แน่นนะแล้วก็ปล่อยไปสองเดือนเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำตาลขอโทษนะมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวเทียมมาเติมนะ โอเค ฝาไว้หลวมๆนะ ไม่ต้องแน่นนะ ปล่อยปลาดูสิ ปล่อยปลาปล่อยปลา น่าจะเท่ากันแล้วมั้งนี่ น้ำปรุงน่าจะได้แล้วมั้ง
มันไม่
ไปดูกัน ไอ้ตัวที่มันใหญ่อะใหญ่ขนาดเนี้ย เดือนหนึ่งเขาบอกเดือนหนึ่งแสดงว่าอีกเดือนหนึ่งมันจะใหญ่เท่านี้
ถ้ามันไม่ตายก่อน
เราก็เพาะ ถ้ามันไม่ตายก่อนใช่ถ้ามันไม่ตายหรือโดนอะไร ทำลายก่อนเดี๋ยวดูดูก่อนว่ามันจะ ตื่นเต้นเลยปล่อยปล่อย ถ้ามันไม่ออกเราอาจจะดูดูว่ามัน
สงสาร
มันยังไม่ปรับน้ำเลย ออกมา
อีนี่ไม่ยอมออก
มีอะไรวะ สีดำๆถุงพลาสติก อ่ะดูดิ จะรอดหรือเปล่า
ผม